ใส่ลงไปรอดด้วยกันเดี๋ยวชิมทีหลัง
สิถามสามสี่คนซะก่อน บ่ก้อย
คุณนี่ของซิมไปเลยหอยเองไหนไข่เลยเนาะ
ร่องแกแหน
ว่าสักหน่อย
แกแหนได้ตัวซ้อแขนพี่เนาะ
ต้มปลากดใส่มดแดง
ถ้านาย ออนทัวร์เด้อ ไข่กันเลย
งั้นปลาค่อนี่ก็ใส่เฮียนะครับ
ใส่เฮียจกตากันเลยดิ
ต้มให้กันละสิ
เออ อะไรเพื่อน
มองพูดถึงเลย ที่สุดของที่สุดเลย
นะครับ
เนี่ยใครไม่รู้เสียบ
โอ้
ตะเปาเลยห่อนใช่ไหมยาน
โอ้ย
เอาหนังกวางมานำนั่นแหละปลากดหม่อง
มือกัด
ใจสั่น
จากไหนครับ มือเป็นห้างเลย มือกันเลย เดี๋ยวเป่ากันนะครับ
ไหน
ฮ้อน
บอกแล้ว ไปทางคุณเลยแตะยกไปเลย ยกไปเลย
พ่อ พ่อ
เอาเราแล้ว ยังบ่ได้เอาเงินไป ยังสั่ง มันยังไปหาเงินทางไหนเราที่นี่ เงินบ่ได้พกมานำ กลับบ้าน
เนาะ
ครับ หน้าบ่มีหยังแบบนี้นะครับ ใช้ค่าใช้จ่าย ว่าไว้จัง แม่น โอ้ เบื่อเราเนาะ
โอ้ย
เมียเราอยู่บ่ล่ะ มันต้องเอิ้นอยู่แล้วหลายปี
วัด ปาด
ยัง เออ ว่าคือว่า โอ้ นั่นบอกมันลอยขึ้นต้นนั่น
มันลอยบ่
โอ้ย ถุงพลาสติก เฮ้ย มัน
เด็กวัด
มันปากแงบแงบเว้ย โอ้ เฮียไก่เออ จัดการแน่นั่น ก็นั่งกับเกียร์แน่นี่
ไม่มั่ง
นั่งลง นั่งลง
นี่ละ
ว้าว ที่สิกินบ่โดนแล้ว
ว่ามาเฮาเลยวะ นี่มอนมามัน
พี่สายกินโดน นั่งประจำตำแหน่งเลย เก็บจับมา ครับก็รอว่าเดี๋ยวสวย ให้ลูกแดง ยอดว่า บอกว่าจับใส่
บริหารเดียว
จับโซ่เลย ข้าเหีย
เดี๋ยวเอามันออกจากแห
ว่าจับไปในเหียละ
เหียในน้ำ
เออ จับไปข้าเหียเลย นั่นเดียว
โอ้
ข้าเหีย
ครับ นวลจันทร์
จับโซ่นวก จับโซ่นวกนี่มาเดียวไปเลย
เดี๋ยวมันก็หลุดมือ
ไม่รู้หรอก
เอาโล่อยู่
ผมก่อนนะเดี๋ยว
โอ้ยครับ
นายจะล่ม ก้อยปลาเด้ ก้อยไผ่
ครับ ขอบคุณครับ
มัดไว้ว่า
โอ้ ติดของให้ผมไหมนะ เพราะว่าติดเขาตุใหญ่ไหม ตั้งเลย เขามีหลายบ่เนี่ย
กินอยู่บ่ คืออัดมาเต็มที่เหรอ
นิดเดียว
ช่องเดียววะ
ผ่านเลย
ช่องเดียววะ
ไหนก็
ที่ไรเนาะ เนาะ ไม่เลยวะ
เนาะ ใช่เนาะ
เอ ห้างอะไรดีวะ อยู่ความ
เนี่ย สี่ให้
สารหากันต่อ
ดำดำดำเรา
ดำอยู่เดี๋ยวหากิน
ไปลงเอาแล้ววะ
เดี๋ยวมากินไหม
ถ้าเราโยบอกคนเบรกอยู่โรงยาน
สวยแล้ววะไอ้ลงไหม
แล้วเราหอย
โอ้ กินเราว่าเรากินหาแก้มเลย
ไอ้เงี้ยเรียบร้อยเลยที่
แล้วบนมกอันก้อยป่าของยานได้การนี่หลีไทยเอาอยู่โรงยาน
ไป ไอ้ลง
เดี๋ยวย้ำไปอีก
พอดี
เขาว่า
ครับยังว่า
หาอย่างท่ามืออยู่นี่
มัน
มันป่าบ่เขาจังบ่ติดมือบ่
ย้ำไปอีก
โอ้
นั่นละสวยไงเขาเห็นหล่น
เทพ
เด้อ ใส่ความสามารถเอง
ขอบครับ โอ้เฮียไก่หยับมาแล้วที่นี่ให้การโอ้ไรยกออก
ยกเนาะ ป่าเลย
อืม
เต็มวงแก้มเลยเดียว
ไทยก้อยป่ากันท่านไทยก้อยป่าอยู่
เยอะ
แต่บ่
นั่นละ
ยังไงเลย
ถือไว้นะ
พ่อแท้
เราจะท่าเลยสิโอ้ยนี่นะก้อยป่าขันเทพ
ที่นิ้วด้วย เจ้าจักนิ้ว
ธรรมดา
ให้ได้กินนี่ติดใจไว้แล้วครับก้อยป่าใส่มดแดง
ไปเรื่อยเนาะ
การขาเชื้อหน่อยเลยเหล่าขาวต้องมีพยาธิ
งามเนาะ
มันตื่ม
นี่ไปใส่ ไม่หันเนี่ย
อันนี้
แค่นั้นขออนุญาตด้วยเนี่ย
หักมากกันนะครู
ได้หลับมันทางในส่วนกลางมันส่วนท้องมัน
เฮียหมดแล้ว
บ่
ชิมแต่ตอนชิมหุ่น
โอ้ยน่ะ เสียตอนทิมเลยเนี่ย ตกเบิดเลยที่
ปรากฏบ่อยู่นี่ อ้าวไอ้เปียเปียเลย
ก็ต้องเสียยุ่งยัง
นี่เบิดเนาะเบิดทุกอย่างเนาะ
คือบ่ส่วนอันนั้นเนี้ย
โจ้ไปบ่
อันนี้ไหม
บ่ปากว่าบ่ได้ปล่อยแล้วปาน
ไม่น้อยพุ่น
ตะเพียนกับปาน
บอก
เป็นอยู่บ้าน
อันปล่อยอยู่ปลาท่องนะ
เดี๋ยวไปเบิ่ง
นี่จะมีปรากฏบ่
เอาชิมชิมชิมมาที่นี่
อ่านก่อน
แปลกอะเนาะมีหอดปรากฏเนาะ
เขายังมีป่าอบอัน
ปรากฏไหนหวยย่างกันอยู่เนี่ย
ขึ้นมาจากย่างดิ
นี่ว่าต้องย่างบ่
ต้มอยู่เด้ ป่าเผาต้มเขาอยู่เด้
อบต้ม
ไม่กินเนาะเมียเผาเฮียนตัวเบิ่งเดียว
สุกอยู่เอา ไฟถมไปอยู่
ปลาตุกต้ม
มันแห้งแล้วบ่เก็ดมันแห้งแล้วบ่
ยังโดนอยู่
ขี้ดินท่านน่ะแห้งเนาะ
ละเอาไปเรื่อยๆ
ไม่มัด
นะครับก้อยปลา
ปลาเขาว่าน้ำหรอบ่
เอาลงกินแล้วบ่
นี่
กินก้อนอีก
ครับ
ฮะ เอ้ยลง
โอ้ย
ใส่ละ
ตามเลยนะครับ
เงียบบ่
ข้าวหอย
ไอ้หอยก็เงียบบ่
ยอดยังก็ยังเฟ เอาประกอบ
งานบอก
กรอบ
โอ้เมาเราก่อน ยำไหนกันเลย กินผ้าแดดด้วย
เออเอาเหรอครับนี่
เฮ้ย
นั่งไปหารถหนึ่งห้วยนั่งต้องเมื่อยต้องเพียบนะ
ก้อยปลาครับ
จัดแห้งแล้ว
แบบนี้ จนว่าลอยตึกแง่ผมแล้วมือบุญ ไม่ไหวแล้วถูอะไรแดด กินนี่เลยเมาเลยกินนี่เลย
ครับเจ้าของพื้นที่มื้อนี้
เมามันไปได้แค่หรอบ่
ว่ะ
เอาเป็นสภาพไปไหนดิ
ครับเพิ่มแต่ครับหรือว่าบ่าวพันธุ์พื้นเมืองเหรอครับฉายา
อืม
เชิญครับเชิญเชิญกินน้ำกันทุก
ไม่ได้
สุดยอดเลย
คนนะครับ
อืม
เอาตายแดดเนาะ
นี่น้องเดียพี่ไก่น้องปี ฉายาเล่เล่
แต่ละใครไม่ทั้งในเบิดหรอ
เสียผืนไว้บ่
<laughs> เสียผืนไว้ ฉายาบังยม10 เมตร
ต้อง
แล้วนั่งกินก็บัดนี้ แต่เบิ่งคลิปเป็นอิหยังก็ ปลาอบต้ม
ของป่า